อ้าว วันนี้ดูช่างใหญ่ทำให้เมื่อคืนกับตอนเช้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วหนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบแปด กว้าง แปดสิบสองนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าสั่งมาเมื่อคืน ลูกค้าด่วนนะคะ ช่างใหญ่เลยผลิตให้ เดี๋ยวจะเอาอาบวานิชนะคะ มีแดดวันนี้ อันนี้หนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบสี่ อันนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้เจ้าเดียวกันค่ะ สี่ตัว อันนี้มาแบบแพ็คคู่นะคะ อันนี้แพ็คคู่ อันนี้เป็นของวิกเตอร์ค่ะ หนา สิบแปด รูกลาง หกสิบห้า สายไฟออกหลัง อันนี้แพ็คคู่ค่ะ สองตัว ลูกค้าสั่งมานะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมาใหม่ ส่งมาขนาดเดียวกัน ขนาดเดียวกันกับตัวนี้ หนา สิบแปด รูกลาง หกสิบห้า กว้าง หนึ่งร้อย อันนี้ค่ะของวิกเตอร์ อันนี้แบบมาแบบนี้เลยนะคะ ตรงแนว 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 ลูกค้าส่งมาบอกว่าทำไงก็ได้ให้ใช้ได้นะคะ ทำไงก็ได้ให้ใช้ได้นะคะ ดู เป็นแบบนี้มานะคะ มันจะไปหมุนตรงไหนนะคะ มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลย มันแตกมานะคะ แตก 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 เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาอาบวานิชแล้ว ช่างใหญ่ทำให้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสายลมนะคะ นี่ค่ะ งานวันนี้ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวอาบวานิชตากแดดก่อน วันนี้แดดดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่นิดเดียว สวัสดีค่ะ อ้าว แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว แห้งแล้ว อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามาห้าตัวนะคะ ห้าตัว แล้วก็อันนี้ เอ่อ รุ่นนี้จะขายดีนะคะ หนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบแปด กว้าง แปดสิบสอง เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งห้าตัว ช่างใหญ่ทำให้เสร็จหมดแล้ว ก็ตากแดดอยู่อีกสองตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบหก กว้าง เจ็ดสิบห้า อันนี้ลูกค้าก็สั่งเข้ามา อันนี้ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้เป็นร่องหน้านะคะ เป็นร่องหน้า แล้วอันนี้เป็นลูกค้าส่งมา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อมอเตอร์ไอน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ลูกค้าส่งมาจากนนทบุรี แล้วอีตัวนี้ก็เป็นสิบหก สิบหกนิ้วจีนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่สิบหกนิ้วจีนลูกค้าส่งมาแบบนี้เลย หน้าตาเป็นแบบนี้ ช่างใหญ่บอกว่าให้เอาไปอัดฉีดก่อนถึงจะมาซ่อมได้ อันนี้ลูกค้าส่งขานะคะ ส่งมา อันนี้เป็นลูกค้าส่งขานะคะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าส่งขาเหมือนกันห้าตัว ครบหมดแล้ว แต่ตากแดดอยู่อีกสองตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าโคราชนะคะ เนี่ยค่ะ สองสี่หกหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว อันนี้เป็นของลูกค้าโคราชนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่ ถ้าไม่มีลูกค้า ก็ไม่มีสายลมและช่างใหญ่ในวันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้นะคะ ลูกค้าใจเย็นๆได้ทุกคนนะคะ ได้ทุกคน ขอบคุณนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่นิดนึง สวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้เก็บหนีแดดนะคะ ไม่ได้หนีฝนนะคะ วันนี้หนีแดด แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไอน้ำหรือมอเตอร์แอร์แม่ค้าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าลูกค้าส่งมาพันตัวนี้นะคะ ลูกค้าส่งมาพัน แล้วก็ อีตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ สิบแปดหกสิบห้าสายไฟออกหลัง อันนี้เป็นของ สิบแปด อุตสาหกรรมจีนนะคะ อันนี้ค่ะลูกค้าสั่งมาเมื่อวาน ก็วันนี้ช่างใหญ่ก็จัดให้ ลูกค้าบอกต่อสายมาให้เลย เพราะว่า เออเขาดึงสายมาขาดหมดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแม่ค้าก็เลยต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย และนี่ก็จะเป็น สิบหก นิ้วฮาตาลิค่ะ สิบหก นิ้วฮาตาลิ อันนี้รุ่นใหม่นะคะ หนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบหก กว้าง เจ็ดสิบห้า อันนี้เป็น สิบแปด นิ้ว รุ่นใหม่ค่ะ อันนี้รุ่นใหม่ หนา สามสิบ รูกลาง สี่สิบหก กว้าง เจ็ดสิบห้า อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วฮาตาลิรุ่นใหม่นะคะ อันนี้เป็นของจีน อันนี้ลูกค้าส่งมาจากชัยนาทนะคะ สามตัว วันนี้ส่งกลับให้ลูกค้าแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร่องค่ะ อันนี้เป็นรุ่นร่องสังกะสีนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วมิซู ลูกค้าสั่งมาขอด่วน หนึ่งตัว ช่างใหญ่รัดคิวให้ค่ะ อันนี้เป็นมิซู รุ่นกะโหลกนะคะ สายไฟออกหลัง หนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบสี่ กว้าง เจ็ดสิบหก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ลูกค้าสั่งมาสายไฟออกหลัง ก็เลยรัดคิวให้ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าขอด่วนค่ะ ขอด่วน อันนี้ก็คือช่างใหญ่มัดลายใหม่แล้วค่ะ มัดลายใหม่อีกแล้วนี่ค่ะ ลายใหม่ อันนี้ก็คือแน่นมั่นคง กลัวลูกค้าจะไปตอกใส่ทองแดงค่ะ ลูกค้า อ่า ช่างใหญ่ก็เลยมัดให้เรียบร้อย อันนี้ทาวานิชแล้วนะคะ อันนี้คือทาวานิชแล้ว และอีตัวนี้ยังยังค่ะ เดี๋ยวทาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตากส่งให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ทาแล้วนะคะ สีเดียวกับทองแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้วรุ่นนี้คือขายดีอันดับหนึ่งติดท็อปเทรลเนี่ยค่ะ เชือกลูก อ่า ช่างใหญ่เขาก็จะมัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่อยู่กับที่นะคะ ช่างใหญ่เขาจะมัดของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือ สิบแปด นิ้ว สีเดียว วานิชจะสีเดียวกับทองแดงเลยนะคะ อันนี้ทาแล้ว แต่นี่คือยังไม่ได้ทานะคะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ทาค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่ อันนี้เดี๋ยวก็จะห่อส่งให้นะคะ วันนี้ส่งแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ส่งแค่นี้พอแล้ว นี่ วันนี้ก็ส่งแค่นี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่นิดนึงนะคะ อันนั้นก็จะเป็นออเดอร์ใหม่ เดี๋ยวจะขัดคืนนี้นะคะ อันนั้นเป็นออเดอร์ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะขัดคืนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่นิดเดียว สวัสดีค่ะ